สวัสดีครับ ตอนนี้เราเอารถมาติดกล้องนะครับ ทั้งสองคันนะครับ รถแห่มาติดทั้งสองคันเลยนะครับ เป็นกล้องหน้ารถนะครับผม ติดกล้องหน้ารถนะครับ หลังจากที่เราเอาเข้า เอาเข้าศูนย์ฮิโนเสร็จนะครับ เอามา เอามาเอารถติดกล้อง กล้องหน้ารถนะครับ เพื่อเราออกการออกงานแล้วนะครับ มันจะได้เห็นทุกระยะทาง เห็นทุกเส้นทางนะครับ เผื่อมันมีปัญหาอิหยังในการเดินทาง เราสามารถเบิ่งได้นะครับ ทั้งสองหน่วย เรียบร้อย คันสิบล้อติดเรียบร้อยแล้วครับ เหลือคันหกล้อ รู้สึกว่าคันหกล้อสิใหม่นะครับ เพราะว่าเขาล้างรถแล้ว แต่คันสิบล้อยังไม่ได้ล้างนะครับ มื้อวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ งานแรก งานแรกของศิลปินอีสานนะครับ อยู่ที่บ้านดอนบมนะครับ บ้านดอนบม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครับพี่น้องครับ มาติดอยู่หน้าร้านไพศาลขอนแก่นนะครับ มารีวิวเบิ่งกล้องครับ มาติดกล้องกันนี่ครับ กล้องหน้ารถซื่อๆครับผม รีวิวติดกล้องหน้ารถซื่อๆนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวขอไปคุยกับ เอ่อ ช่างเพิ่นก่อนนะครับ ว่าจะติดแบบใดนะครับผม สวัสดีครับ